ของ โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับ ตอนนี้ไฟมาแล้ว เครื่องวัดความดันใช้ได้แล้วนะครับ
อยากดูคู่นี้มันๆขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยหนะครับ แค่นี้แหละแค่นี้แหละนะ ต้องขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือ มาพี่เลี้ยงลง
ตัวแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำฝ่ายปกครองมิตรรัก แฟนมวยที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายชิงชัยก่อประภากิจ พร้อมด้วยนายปรีชา สอนแวว นายพนมพร บุญประเสริฐ ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน มวยกู้ภัยการกุศล ในนามของสมาคมกู้ภัยนครแม่สอด ตลอดจนคณะกรรมการ จัดการแข่งขัน นักมวยและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณ ท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านสัญญาเพชรเศษได้กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน ศึกมวยกู้ภัยการกุศล ฉลองครบรอบ 7 ปีในค่ำคืนวันนี้ สมาคมกู้ภัยนครแม่สอดได้จดทะเบียน จัดตั้งสมาคมเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2560 โดยมีวัตถุประสงค์ 1. ส่งเสริมสนับสนุน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจาก อุบัติภัย ภัยธรรมชาติ และสาธารณภัยต่างๆ 2. เป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ความคิดเห็นประสบการณ์แก่หน่วยงานต่างๆ 3. เป็นหน่วยงานสนับสนุน สำนักงานระบบบริการแพทย์ฉุกเฉิน 4. ไม่ดำเนินการเกี่ยวกับการเมืองแต่อย่างใด 5. เพื่อร่วมมือกับองค์กรการกุศล เพื่อการกุศลและองค์การ สาธารณประโยชน์ เพื่อสาธารณประโยชน์ ทั้งเขตในพื้นที่อำเภอแม่สอดและอำเภอใกล้เคียง 6. ไม่จัดตั้งโต๊ะบิลเลียด ไม่ดำเนินการใดๆที่เกี่ยวข้องกับการพนัน การหาผลกำไรมาแบ่งปันกัน ตลอดจน ทำให้เสื่อมเสียศีลธรรมและวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ โดยการจัดมวยการกุศลในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อหารายได้ ให้การสนับสนุนงานกู้ภัย กู้ชีพในพื้นที่อำเภอแม่สอด ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ มีนักมวยทั้งสิ้น 10 คู่ และมวยก่อนเวลา 3 คู่ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์ ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานและให้โอวาทและประกอบพิธีเปิดณบัดนี้ กราบเรียนเชิญครับ
เพชรเศษท่านอำเภอแม่สอด ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้รับฟังคำกล่าวรายงาน และกล่าวเปิดศึกมวยกู้ภัยการกุศลตามลำดับครับ
ท้องถิ่นอยู่ด้านหลังนายอำเภอ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ยืน นะครับด้านหลังนะครับท่านนายอำเภอนะครับ บริเวณด้านหน้าเวทีพร้อมกับท่านประธานในพิธีนะครับและ ครับ